สวัสดีครับ พี่น้องผมเอ๋พจนาครับมื้อนี้เอซิมาสาธิต การตำบักฮุง บักฮุงมันก็บ่แม่นเรื่องแปลกนะครับ เพราะว่าเป็นอิสระ
โอ้โห สวัสดีครับอาจารย์อาจารย์พรศักดิ์
สวัสดีครับโอ้ย
โอ้คิดฮอดคิดฮอดอาจารย์พรศักดิ์เด้อ
โอ้ยอยากตีฝรั่งเนี่ยบ่แม่นพรศักดิ์เอ๋พจนา
โอ้แม่นรู้จักหน้าเจ้าอยู่มักเพลงเจ้าเด้
เพลงหยัง
สาวจันทร์นี่แหละสาวจันทร์นี่แหละ
สาวจันทร์กันกบนี่บ่
แม่นของเจ้าแม่นบ่
โอ้ยมึนคักฝรั่งตัวนี้ เอ๋พจนาบ่แม่นฝรั่งอันเจ้าจำผิดเจ้าจำผิดบ่แม่นพรศักดิ์สองแสง
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โทษโทษโทษ
พูดแล้วบ่บัดนี้
บ่ได้ใส่แว่นตาบ่ได้ใส่แว่นตา
บ่ได้ใส่แว่นตาโอ
เออโอ้
้
ดีใจหลายอาจารย์เอนะ
ครับครับ
มื้อนี้เจ้าเฮ็ดอิหยังนะ
มื้อนี้สิมาสาธิตการตำบักหุ่งรู้จักว่าตำบักหุ่ง
เคยได้ยินชื่ออยู่
ข้าพญาป๊อกๆกัน
เออพระเบียบเออนั่นแหละโอ้
<laughs> นั่นล่ะ เออเคยกินบ่
กินที่เดียว
ฮะเคยเดียว
กินที่เดียวเดี๋ยวมันมัน
เป็นเป็นหยังคือบ่กินหลายๆเทื่อ
มัน มันกินบ่ถนัดมันมันบ่มีเนื้อไม่หนัง
โอ้ยบ่แม่นหมูเนาะก็ตำบักหุ่ง
อ๋อ
อืม มันเป็นเป็นอาหาร อ่าชั้นนำแล้วก็เป็นอาหารที่ถือว่าเป็นวัฒนธรรมของอีสาน เดึกดื่นเที่ยงคืนยามเช้ากินได้มัดแซ่บซุยาม
ครับได้ก็ได้ยามได้ก็ได้
เออคือฝรั่งกินแฮมเบอร์เกอร์นั่น
เออเออเออแฮมแฮมเบอร์เกอร์เออได้ได้
คือกัน เออเออ อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสิสิสาธิตให้ฟังให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวให้ให้พี่น้องให้เบิ่งนำ
นี่ยัง
ขาดบ่ได้คืออันนี้กระเทียม
เออ
ครับฝรั่งมักบ่กระเทียม
เคยกินอยู่ นี่แหละเออย่ามมีพี่ดิบอาละวาดจักคือเลยแขวยาวๆดิแล้วก็กันมันไว้อยู่
บ่ อ๋อเอาฝรั่งย่านกระเทียมแม่นบ่
เออนั่นแหละเพื่อน
เอ อย่านตายเลยกิน อันนี้ มะขามเปียก
ยังมันบ่แห้ง
ฝนมันตกเมื่อคืน
โอ
นะมันเลยเปี้ยก
โอ
เออ้
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
เข้าใจเนาะ
แม่น
อ่า อันนี้
เว้ย
น้ำตาลปี๊บครับ น้ำตาลปี๊บเคยกินป่ะฝรั่ง
บ่รู้จักเลยบางโนบ่มีดอกมันดับแนวแล้วอยู่
น้ำเหนียวแล้ว อ่า
นี่ไปยัง
อันนี้ ก็คือน้ำปลา
อ๋อ
คันอันอยู่อยู่อังกฤษเพื่อนหยัง
น้ำปลา
น้ำปลาโอเคเข้าใจ
Fish sauce fish sauce fish sauce fish sauce
fish sauce โอเค อันนี้
น้ำตาล
ผงชูรสครับ
โอ้
อยากให้แซ่บหลาย ก็ใส่หลาย อยากให้แซ่บหน่อยก็ใส่หน่อยใส่หลายหัวโปก
โอ้คนนั้นมึงเนาะบ่มีเด้
บ่มีมันบ่
บ้านเฮาก็หลายเนาะ
เออหลาย บ้านเฮามากินเด้ อันนี้คือกันครับอันนี้นางเอก
อืม ฮะ
บ่แม่นอันตามส้มตำเนี่ยอันนี้คือนางเอกบ่แม่นนางเอกหนัง
บ่เข้าใจว่ะ
น้ำปลาร้าน้ำปลาแดก
โอ้ปลาแดกอันนี้ปลาแดกเลย
ครับเคยกินบ่ฝรั่ง
บ่ผมกินแต่แจ่วบองครับ
อันนั้นล่ะกะเจียมบอกขนมปลาแดกอันเดียวเอออันนี้อันนี้แต่ว่าก็ต้องเลือกเด้
แม่นบ่โอ้
วัตถุดิบนี่ต้องเลือกอ่า อ่าน้ำปลาแดกแบบใดมันจะตำแซ่บตำบ่แซ่บ
มันอยู่กับอันนี้แหละ
นะ อายุกับมันนี่ล่ะ
โอ้จึงเป็นนางเอกนะ
เออนางเอิญมานางเอก
โอ้เพิ่น
อันนี้ก็ขาดบ่ได้เด้นี่อันแดงๆทั้งหมดนี่ อันนี้ครับ อันนี้พริก
ผลไม้ไทยหวาน
ผลไม้ <laughs> มันสิหวานยังไงกันยังว่าบักพริก
จัดเอาเลย เออ เรียกว่า
เออ
คือมันบ่คือกัน
อ่าอันนี้บักพริกสด
อ๋อ
อ่าบักพริกแดงอันนี้พริกแห้ง
โอ้มันเหี่ยวเนาะ
อืมอันนี้พริกเผา <laughs> อันนี้อันนี้มะเขือส้ม
โอ้
อ่ะฝรั่งเอิ้นหยัง
บ่แม่นมะเขือฝรั่งนี่แหละ tomato
โอ้ว่าโอ้น้ำลายเจ้า
เลยขอโทษแค่มันบ่ดี
<laughs> เอออันนี้
มังอีก
เออบักกอก
เอามากอกเออนั่นแหละนั่นแหละอุ้ย
เออนี่บักกอกเออ อันนี้บักกอกบักกอกปลาได้นี่
โอ
อัน้บ่บักกอกเมียเด้
แม่นบ่ <laughs> สบายเลยผมบ่โดนจักเที่ยบ่เมียป่าจะโดนแล้ว
บักกอกปลา บ่ถือกันเนาะ
เออบ่ถึกเลย
โอ้ยดวงดีนะเจ้าเนาะ
แม่น
เอออันนี้บักนาวครับมะนาว
เออมันหนกนี่
มะนาวอันนี้ครบเนาะตัวนี้สูตร
นั่นแหละ อันนี้หยังเกาเหลาบ่
เออ ใส่เกาเหลา
นี่ล่ะ
โอ้ยเอาหยังเฮ็ดตา
เป็นเส้นๆนะก๋วยเตี๋ยวบ่
บ่แม่นก๋วยเตี๋ยวตำบักหุ่งบ่มีเส้นบักหุ่งมันสิแม่นบ่อันนี้
โอ้อันนี้แหละพาพายาบ่
อันนี้พะพยาอันนี้ยังไม่ได้ปอกๆอันนี้พะพยาอยู่ในกระถางอันนี้อันนี้เส้นบักหุ่งที่เฮาอันฝานไว้แล้ว
อืม ตามไปแล้ว
ซับไว้แล้วนะอืม
คือมันลายแนวแท้
เอ้ามันใส่หลายๆตัวมันยังสิแซ่บฝรั่ง
แม่นบ่ ผมบ่รู้เรื่องดอกจ้ะเอ๊ะ
อันทั้งหมดน่ะคันบ่ใส่ครกนี่ก็บ่แล้วอันนี้คือครกรู้จักครกบ่ฮะ
แม่นบ่ แล้วนี่เด้ มันสิใหญ่เว้ย
เออใหญ่บ่
อืม
ใส่เจ้าเลยได้ฝรั่ง
จะใส่หลายมันสิเค็ม
อืมเอาหนึ่ง
เอาซ้ำนี้บ่
เอาทำหน้าหลายเดี๋ยว
ดีดีดีผมบ่มักเค็มดอก
ตามใจฝรั่งได้ฝรั่งมาบ่
บ่มักเค็มดอก
เอาอันชูรส
โอ้
ผงนัว
ของนัวของนัว
ใส่หลายบ่
เออก็สักซองหนึง
ใส่หลายเดี๋ยวฝรั่ง
เออนี่แหละมันแซ่บเนาะก็ว่ากันอยู่เด้
<laughs> เออเอานี่มาฝรั่งน้ำตาลปี๊บ
โอ้นี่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 
อ่ะ เออน้ำตาลปี๊บเนาะฝรั่งบ่มักหวานมั้งฝรั่ง
หวานมักมักทุกรสชาติเลย
บ่
เนี่ยแล้วแล้วมั้ง
อ่ะมานี่อันนี้คือนางเอก
โอ้ยลืมนางเอกเนาะ
อืมนางเอก
หอมปะ
อืมเอามาเป็นยังไง
จักหน่อย
เออ
โอ้พี่ใส่อะไรเป็นไหน
นี่ก็พอ
เออเออก็ว่าอยู่เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ดอก
เนาะ น้ำปลาร้านี่บ่ธรรมดานะครับพี่น้อง
มา
เฮ็ดมาจากปลาแซลมอนปลาแซลมอนก็เอิ้นปลาขาวหน้าก็เอิ้น
แซลมอนบางพ่อเจ้าตีบ่แม่นนะมั้งเนี่ยมันเป็นปลาซิวปลาขี้เดือดอย่างนี้
มุกหนึ่งเว้ย
โอ้ปลากิเดิดโอ้มันเนาะเจ้าเนาะฝรั่งเนาะ
โอ้ห้าสิบห้าสิบ
หืม
บ่ได้ฮู้หมดดอกแต่ว่าพอไปได้อยู่จักหน่อยแต่แนวนี้ผมเฮ็ดบ่เป็นคือเจ้าเด้
ว่าไปได้เจ้ เป็นหยัง
โอ้
อันนี้อันนี้ผมเฮ็ดเป็นตั้งแต่เกิดแต่ว่ามันสูตรไผสูตรมันเด้อครับพี่น้อง
อืม
มันสูตรไผสูตรมันเนี่ย
ซ้ำนี่ก็กินได้บ่
นี่หอมกันโอ้ยก็กินได้แหละเนาะ
เนาะต้มเอา หอมบ่
หืม
อ่าดมนี่ ดังยาวอยู่เด้อเอออยู่สำนั่นก็ฮอดอยู่ เว้ยนั่นน่ะ
อ่ะ เป็นหยัง
เข้าดังจังหูดังมันใหญ่เขาเยอะอยู่เนี่ย คนละแนวกับเจ้าดิ
โหอยู่ว่ามาตินมักนี่
โอ้พะพายา
ปะปะยา
อันนี้พะพายาอันนี้ปกปก
มักอยู่แม่นบ่
ก็ก็พอกินได้อยู่พอกินได้อยู่
อันนั้น พอเดี๋ยวแถมมาตินซิมเด้อ
เออแล้วก็จะกินอยู่
โอ้มัน แน่นอนอีหลีเลยนี่มาติน
โอ้แล้วก็คุกเอาคุกเอาก็จำ
อืม เจ้ามีแม่เล่าเจ้าก็กินเป็นเนาะ
แม่นอยู่นะกินกินเมียเราเป็นอยู่
กินแม่เล่าเป็น
โอ้บอกบ่ถึกว่าบ่ถึกเออกินอาหารของเมียเราได้
เออ อืม เดี๋ยว
มันก็แซ่บอยู่
เดี๋ยว
แต่อันนี้บ่แน่ใจเด้ฝีมือเจ้าเด้เป็นจังได
โอ้ยมาตินแซ่บบ่แซ่บเจ้าก็ว่าแซ่บเด้อ
แม่นบ่ รับรองได้เนาะ
ครับ
เออ อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวผมชิมก่อนเด้อ
อืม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  เจ้าชิมผู้เดียวก่อนแล้วก็ค่อย
เดี๋ยวชิมก่อนเด้อ
จกใส่ถ้วยให้เฮาก็สิ จะไปแบบนั้น ยังไง
อ่ามาติน
ยังไง
อันขอน้ำปลาไหลด้วยหน่อย
โอ้ได้มักแนวนี้เลยเจ้าเด้อ
เพราะฝรั่งมักเนี่ย
โอ้มักกินนางเอกเนาะเจ้านะ
ข่อยบ่ได้แกล้งเจ้าได้มาติน
มันบ่หลายโพด
หือ
เออใส่โลดใส่โลดเอามาเอามา
เอ๊ะ มาตินขัดไทยมันยังแซ่บเลย
โอเคเดี๋ยวเฮ็ดให้มันเร็วไปหลีได้แหละผมจะชิมเบิ่งแล้วผมจะให้คะแนนเลย
ครับ เอา มาตินชิมเด้อบัดนี้เด้อ
อืมเอามาเอา
เอา
นั่นนะเอา
ใส่นี่เนาะ
ทำนั่นละทำนั่นละ
อ่ะ
โอเค here we go ฝีมืออาจารย์ โอ้โห
ไปไหน
มันฮ้อนมันฮ้อน
ฮ้อนพอเจ้าติ มันเผ็ด
เออเออเออบอกบ่ถึก
เอออันนี้นี่นี่นี่เออ
โอ้เออผลไม้ไทยเนาะเออ
อันนี้ เออ เอาอีกวะ
บ่แม่นดอก
เอาอีกวะ
เออเอาไว้ที่หลังบ่ บ่ ใส่จานเลย
ใส่จานแล้วเนี่ย
ใส่จานเลยคนละจาน
อืม อันนี้สูตรของเอครับ หากินบ่ได้
จริงๆก็บอกตรงๆเลยได้เลยวะ
ได้ปะ
ปกติผมบ่กินเลย
นี่นี่นี่วะมาเตีย
ยังซี่ได้ยังซี่ได้
โอ้เป็นตาหักเนาะ
ยังซี่ได้เออผมก็เงินคือกันนะ
ว่าเงินที่กันมา
เก่งว่าอาจารย์
เก่งวะโอ้
เออ
มาตินนี่เป็นตาหักเว้ย
อืมสำนั่นแหละพ่อ
เอ้าให้เจ้าเด้อ
อ่า
อันนี้
อันนี้พวกเอาดอก ไม่จะใส่มือเนาะ
ใส่มือจับเอาวะ
ไม่งั้นบ่ใส่ขี้นดอก
กวนนอกฝรั่งตัวนี้เนาะ
อืม เออเป็นน้ำแนว
เป็นน้ำแนววะ
มันแนวกวนเนาะ
เออ
ต่อเดี๋ยวอย่าถือด้วย
อะ บ่ถือดอกอยู่หน้ากล้อง
เออดียกดียกถือจะช่วยนั่นนะ
เดี๋ยว อืม
โอ้ตายแล้ววะ นะ
ผู้ใดที่มาซีมเนาะบัดนี้
เดี๋ยวเรา
อันนี้ครับคือ หน้าตาของตำบักหุ่งส้มตำ บ้านเฮานะครับเอกะ มาสาธิตมันสูตรไผสูตรมันแต่อันนี้สูตรแบบบ่บ่จัดจ้านแห้งแต่ว่ากินได้ อ่าเช้าแลง สวยมาตินแสดงว่าแซ่บแล้วเจ้ากินตลอดเนี่ย
เออปกติผมก็กินเด้มันไม่ได้เลยเด้เจ้าโอ้เก่งเนี่ยเจ้า
แม่นบ่ <laughs> ได้อีหลีวะ <laughs> อันนี้อยากให้พี่น้องซิม ว่าสูตรนี้มันเป็นยังไงสูตรพิสดารฝรั่งมัก
แม่นอยู่
เจ้าเจ้าอย่าตัวข่อยเด้อฝรั่ง
อ่ะ บ่ได้ตัว
แซ่บไหมเนาะครับ
ตัวแหล่ซื่อ
<laughs> จะได้กะฝากติดตามในกันละกันครับผมผมเอ๋พจนาและกะฝรั่งมาตินนะครับมานำเสนออาอาหารพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาคือตำบักหุ่งส่วนอ่าเทปต่อไปสิมีตำหยังตำบักแตงตำหยังค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงแต่ว่ามื้อนี้เฮา ซิมตำบักหุ่งให้พี่ให้น้องกินครับจากลากันไปพร้อมกันแล้วก็กินตำบักหุ่งไปพร้อมกันอ่ะฝรั่ง
ๆอ่ะ
ส้นตำบักหุ่ง
มันกันเด้อ อ่ะทนกัน
อ่ะ
ทนให้เจ้า
อ่า
อ่า
อ่า ครับ อ่ะ